โอเคครับก็สวัสดีครับผม ก็วันนี้ผมลอง หลังจากที่ไม่ได้ตีมานานนะตามข้างทางนะ เดี๋ยวลองมาเลาะๆดูนะครับ ก็จะใช้เป็นเนี่ยครับเป็น เป็นเม่นนะครับ เม่นแคะนะครับ เม่นยางของผมเองครับก็เดี๋ยวมาลองดูครับ บอกได้คำเดียวว่า ไม่ได้แวะตีนานมาก ลองเลยแล้ว ผมน้ำตาม เหยื่อติดยากก่อน ตอนน้ำตาม กันแล้วครับ ผมส่งสายด้วย ส่งสายนานๆได้ครับเดี๋ยวตัวผมเนี่ย สวยๆเอา สวยๆครับสวยๆ โอ้ คือมันเป็นเม่นแคะนะครับทรงมันจะ คล้ายๆแบบทรงหยดน้ำเลยนะครับออกแบบมาครับเพื่อเก็บปลาช่อนนะครับ กับมีวัดติดง่ายมากเลยบอกคำเดียว คือ ลักษณะเด่นของเหยื่อตัวนี้ก็จะมี สนับนะครับ มีกรีดร่องนะครับกรีดร่องฝังตัวเบ็ดไปหน่อยนะครับ เพื่อ เพื่อเวลาเราตีเข้าปากครับมันจะช่วยหน่อยครับ นี่ครับเม่น เม่นแคะครับมิดเลย ลองลุยใหม่ข้างทางดูนะครับก็ได้เรื่องนะครับเหมือนเดิม ก็ ปากนี้เหนียวมากนะครับบอกได้คำเดียว นะครับ ปากเหนียวมาก โอเคครับผมเป็นผลงานของผมเองนะครับเป็นเหยื่อของผมเอง ก็ เร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวต้นแบบนะครับตัวต้นแบบเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ก็ฝากด้วยครับผม สุดยอดมากครับ